ลิงจักจักรักจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับเจอกับ โอ้ยเสียงคือชัดเจนดีแท้สวัสดีค่ะ เจอกับน้องแอมเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายสองโมงนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเมื่อเช้าก็เจอกับน้องแอมแล้ว เบื่อกันหรือยังเนาะยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ
เหม็นขี้หน้าซื่อๆอะ
โอ้ยเนาะบอกเป็นตาหายแท้ใส่ฟิลเตอร์ให้หนูยัง
บ่ใส่แล้วหน้าสดอะตัว
โอ้ยหนาสุดใส่หลอดปะล่ะหลอดปะเนาะอ่ะเดี๋ยวรอพี่พี่ เอฟ ซี เข้ามากันสักหน่อยเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอมด้วยนะคะ
อันนี้มันคือมืดแท้
ฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อฝากเคาะหัวใจรั่ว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 เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่คือก่อนยืนไปไกลเสียงใจจอย
โอ้เลยเลยหลังกระบะพุ่นจอยเลย
ฮะนะคะ บอกเลยว่าอย่างกับแคปชั่นของเราวันนี้นะคะ จองออกรถทุกคัน เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋าเพราะว่าวันนี้บอกเลยค่ะน้องแอมมีจัดโปร flash sale นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเลยเนาะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เสียงชัดเจนดีไหม ภาพชัดเจนดีไหมนะคะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเช็คให้น้องแอมด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
บ่มีเอฟ
ชัดเจน
ซี จักคนเลยมี <laughs> มีแต่ลูกค้า
มีเลย อุ้ยมีแต่ลูกค้านะคะอ่าลูกค้าของเรานะคะ
<laughs>
ใครที่เข้ามาแล้วฝากนะคะ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้น้องแอมด้วยนะคะ ว่าชัดเจนดีไหมเอ่ยเนาะ
เอฟ ซี หลับอยู่
เสียงเครื่องบินมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อ่ะนะคะ วันนี้นะบอกเลยเรามาพร้อมกับโปรโมชั่น flash sale นะคะจัดให้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยธันวาคมนี้นะคะ วันที่สองธันวาคมนะคะ แล้วก็วันที่สามให้อีกหนึ่งวัน เราจัดให้จุกๆเลยไปสองวันเต็มๆนะคะพี่จ๋าปกติแล้วบอกเลยค่ะ เราจะจัดให้แค่หนึ่งวันนะ แต่สำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก่อนสิ้นปีนะคะพี่จ๋าจะได้ให้พี่ๆ เอฟ ซี และลูกค้าที่น่ารักของเราเนาะมีรถไว้ใช้ก่อน ปีใหม่เด้อ หารถไว้ใส่ก่อนปีใหม่เด้อพี่น้องจ๋ามีรถใส่หรือยังเนาะปีใหม่แล้วมีรถพาครอบครัวพาผู้สาวไปเที่ยวยังถ้าเกิดยังไม่มีนะคะฝากเสรีไทยรถสวยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเด้อจ้า อุ้ย เอาบอก
<laughs>
ลืมเลยไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าพี่บัญญัติจะได้ไปทางอื่นนะไม่ได้เอารถเข้าในร่มเลย เราจะไม่ได้เอารถเข้าร่มก่อนนะคะ หรือยังไงหรือว่าจะออกไปหน้าร้านเลยเอาร่มไหม
บ่เอาดอกให้มันระเบิดลงนี่ล่ะ
ไปแบบแดดๆเนี่ยนะ
อืม แล้วแต่มันเลย
โอ้
แล้วแต่มันเลย แล้วแต่คนไล่เลย
คนไหลแห้งแต่เขียวก็ยังเสืออยู่นี่
เบิ่งเบิ่งคักคักเบิ่งเขียวปานใดนะ
โอ้ย อ๋อ เขียวกับเขียวคนกับเขียวเสือกับเขียว บอกซื้อๆซะให้มันตากแดดแบบนี้แห้งแต่สีเขียวตัวเก่าจักหน่อยกับสิบ่เห็นหน้าเห็นตากันเด้อบัดนี้ บอกซื้อๆซะ อ่ะพี่พี่ เอฟ ซี เริ่มเข้ามากันแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะเริ่มเข้ามากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเอสสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาใหม่เนาะฝากกดติดตามน้องแอมไว้ด้วยนะคะพี่พี่จ๋า ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่อๆนะคะ แล้วก็ทางบ้านแดงนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอมด้วยนะจ๊ะ แมวเสือเขียวแมวน่ารักจ้าแมวเสือเขียวตัวนี้นะฮักนะฮักเนาะ <laughs> นะคะ เล่นมากไปเดี๋ยวจะโดนดูเอานะอ่ะนะคะ วันนี้โอ้โหเราต้องแบบมีสาระสาระหน่อยบอกเลยค่ะ ว่ารถของเราทุกคันที่อยู่หน้าร้านวันนี้นะคะ จองออกรถเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่พอเรายังแถมบัตรกำนัลเติมน้ำมันให้อีกหนึ่งหมื่นบาทไปเลยจ้ะ หนึ่งหมื่นบาทไปเลยจ้ะพี่พี่จ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอฟนะคะ คุณเอฟที่เป็น เอฟ ซี ของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะแม่กวางน้อย สวัสดีจ้า โอ้ยมือนี่เขียวแท้ๆพี่น้องเอ้ยเขียวแท้ๆแหล่แท้ๆเบิ่งแดดแล้วเบิ่งจากแดดแล้ว มันพอแต่เอาห่มอยู่เด้เนาะ หรือสิเอารถเขาในห่มดีกว่ามั้งหนูว่า ใหม่แท้ๆแบบนี้ เอฟ ซี จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันสักหน่อยนะคะ บอกเลยว่ารถของเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปนะคะอิซูซุโตโยต้าหรือว่ารถทำงานทำเงินนะคะ รถคอกรถตู้ฉุกเฉินมัน เราก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเช่นกันค่ะ ที่น้องแอมกล่าวมาทั้งหมดนี้บอกเลยว่าค่ะว่าจองออกรถเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ประวัติดีเครดิตดีจ่ายเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทก็เป็นเจ้าของของเราได้เด้อ เขียวแล้วเขียวอีหลีจ้าพี่น้องจ้าเขียวอีหลีตอนนี้เขียวแท้ๆกับสีแดดแห้งปานนี้เนาะตอนเช้าๆทำทาเฮ็ดคือหนาวหนาวตกสายๆบ่ายๆมาแดดเที่ยงๆนี่จ้า อยู่ไสกันแน่เนาะ เอฟ ซี ของเราอยู่ตรงไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาทักทายสวัสดีบอกกันได้นะคะพี่จ๋าหรือว่าจะอยากดูรถเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นทางบ้านต่อต่อหรือว่าบ้านแดงนะคะ พี่มารีอ่านเมนต์ให้หนูด้วยนะ
อืม
อุ้ยอ่านไหนนี้ เซลไม่เอาร่มมากางด้วยเหรอคะ
<laughs> เซลกางบ่ได้ดอกจ้ะ แต่ตากล้องยังบ่มีมือสิถือร่มเลย
เออสงสารตากล้องนะจ๊ะก็เลย
ลองเซลกางเบิ่งติล่ะ
ก็เลยก็เลยว่าเนอกจากตากล้องเฮา
<laughs>
บ่ได้กางก็เลยบ่ได้กางไปนำกันเนาะจ้ะสู้แดดก็สู้แดดไปนำกัน
อย่าอย่าอย่ามาเอาเปรียบ อย่ามาเอาเปรียบตากล้อง <laughs>
สิมาเอาเปรียบตากล้องบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
อืม
เราจะสู้เราจะดำไปด้วยกันเนาะโอเค
ดำผู้เดียวโลดเด้อ ข้อยใส่เสื้อแขนยาวอยู่
อ่ะไปจ้ะใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ๆหน้าหล่อๆแบบนี้ต้องจัดแล้ว
<chuckles>
เป็นกำลังใจจ้า <laughs> เป็นกำลังใจจ้าโอเคจ้ะ
มองบ่เห็นตัวหนังสือ
เห็นไหมพี่มารีอะไม่เห็นใช่ไหมมันเสียบตาแดดมันแห้งแดดมันแยงตานะ นะคะพี่สาบอกเลยคันนี้ก็จองออกรถเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทเด้อ
รออันนี้ครบก่อน
จองออกรถเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ทุกคันนะคะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเราลาช่องบ้านแดง เอายังเหรอ นะคะทางบ้านแดงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะพี่คอมเมนต์มาได้เหมือนกันค่ะว่าอยากดูรถอะไรยี่ห้ออะไรเด้อคอมเมนต์มาบอกได้เลยจ้าเดี๋ยวน้องสิพาไปเบิงสุคันเลยเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิงสุคันกันเลยจ้าพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเราดูคันแรกไปก่อนนะจ๊ะน่าสิได้เบิงคันสองคันนี่ล่ะเบิงส่งแล้วน้องกล้องของเฮาคือสิบ่ไหวเด้อแดดสิแห้งปานนี้น้องกล้องนอกแต่แท้จ้ะคันนี้เป็น Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition นะคะพี่จ๋า ปีสองพันยี่สิบ
ติดเครดิตออกได้ไหมครับ
เฮงเฮงเฮงพี่เฮงเฮงเฮงติดเครดิตออกได้ไหมครับติดอะไรเนาะพี่เฮงเฮงเฮงติดอะไรคะพี่ติดตัวไหนเอ่ยติดแบบไหนคะ
พี่
อ้าวน้องแอดมินของเรา ทักพี่เฮงเฮงไปหน่อยจ้านะคะพี่จ๋าอ่ะพี่เฮงเฮงสะดวกทักบ้านเขียวไหมคะพี่จ๋าทักบ้านเขียวได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยปรึกษากันก่อนเนาะนะคะพี่เพราะว่าถ้าเกิดพี่ทักบ้านเขียวมานะคะเราจะสามารถปรึกษาและพูดคุยรายละเอียดกันได้เยอะเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะพี่จ๋าเราจะได้รู้ว่าพี่ติดตรงไหนติดอะไรยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แอนนี่เสรีไทยรถสวยนะคะสวัสดีจ้าน้องมุกชอบดูมวยสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากจ้าขอบคุณสำหรับหัวใจเนาะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะอยากดูเป็นรถอะไรคอมเมนต์มาบอกน้องแอมได้เลยนะ จะได้บอกเลยค่ะเรามาจับโปรโมชั่นให้ช่วงช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดพี่ๆอยากได้รถไปใช้ให้ทันปีใหม่นะคะเราต้องจองตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะพี่ๆจ๋าจัดไฟแนนซ์นะคะผ่านไป สองวันสามวันนะคะพี่จ๋ารับรถเราก็จะได้มีรถไปใช้ทันปีใหม่เนาะถ้าเกิดไปออกพี่ๆอาจจะโอ้ยกว่าจะปิดนู่นเกือบสิ้นเดือนมันก็ไม่ทันนะพี่จ๋าเพราะไม่ใช่ปิดแต่เราเนาะธนาคารไฟแนนซ์เขาก็ปิดเหมือนกันจ้ะพี่จ๋าเราก็จะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะเราจะไม่ได้รถใช้ทันปีใหม่เด้อ ต้องรีบมาจองตั้งแต่ต้นเดือนแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเราถึงจะได้รถใช้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อจ้าพี่เฮงๆจ๋าน้องปีใหม่แอดมินของเรานะคะทักเข้าไปแล้วนะพี่ฝากติดตามกลับด้วยนะคะสามารถพูดคุยกับน้องปีใหม่ได้เลยนะคะน้องปีใหม่เป็นแอดมินของเรานั่นเองจ้าพี่เฮงๆยังอยู่ไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ อืม คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆหล่อจริงๆเดิมๆล้อกระทะเดิมๆยางปีใหม่เราจัดให้แบบนี้ไปเลยจ้ะพี่จ๋าสีขาวสวยงามมากสำหรับคันนี้บอกเลยหน้าล็อกโคหล่อๆหน้าล็อกโคหล่อๆสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากจริงๆหล่อมากจ้าใช่แล้วจ้ะหล่อมากจริงๆสำหรับคันนี้หน้าล็อกโค ตัว สองจุดสี่ J Plus Z Edition นะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยค่ะว่าราคาโคตรถูก หันราคากันโคตรถูกคันนี้เอาไปเลยเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจ้า ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะจ๊ะ ประวัติดีเครดิตดีนะคะพี่จ๋าใช้เงินออกเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองจ้ะอ่ะนะคะ ตอนนี้คงได้เวลาแล้วเดี๋ยวน้องแอมขอลาบ้านแดงไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ใช่ล่ะ